ช่วงนี้เข้าสู่ฤดูกาลของทุเรียนกันอีกแล้วนะครับ เชื่อเลยแหละครับว่าสำหรับใครที่เป็นแฟนตัวยงของราชาผลไม้ไทย อย่างทุเรียนกันแล้วก็ คงจะเฝ้ารอช่วงเวลานี้กันอย่างแน่นอน วันนี้สังกะสีมีร้านทุเรียนเกรด A เบอร์ 1คัดพิเศษคุณภาพดีมาแนะนำกันครับ จะกินทุเรียนกันทั้งทีเนี่ย เราก็ต้องสรรหาเกรดที่มันดีๆกันซะหน่อย เพื่อให้คุ้มค่ากับการรอคอยนะครับ ก็ต้องเป็นร้านนี้เลยครับ ร้านทุเรียนลุงป้อมชาวสวน ทุเรียนของลุงป้อมเนี่ยคัดพิเศษเกรด A เบอร์ 1ส่งตรงจากสวนจังหวัดระยอง เพื่อชาวพัทยาชลบุรีได้กินทุเรียนเกรดพรีเมียมกันนะครับ และสำหรับใครที่สนใจเนี่ยนะครับ ก็เข้ามาเลือกซื้อกันได้เลย มีทั้งทุเรียนหมอนทอง ชะนี ก้านยาว และนกกระจิบ ร้านทุเรียนของลุงป้อมชาวสวนเนี่ยตั้งอยู่ริมถนนสุขุมวิทพัทยาใต้ชลบุรี ฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลจอมเทียนนะครับ หรือโทรไปสอบถามได้ที่เบอร์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ และสำหรับใครที่สัญจรผ่านมาแถวนี้ หรือมาเที่ยวพัทยาแล้วอยากซื้อกลับไปบ้านเนี่ย ก็ลองแวะไปที่ร้านของลุงแกได้นะครับ อ่ะ เราไปชมบรรยากาศในร้านทุเรียนของลุงป้อมชาวสวนกันดีกว่าครับ ไปเลยครับ
ฝนจะตกวะเนี่ย
เขาบอกกินอย่างนี้ทุกคนนะดี อย่างเงี้ยนะ มันต้องไว้นานไงใส่ตั้งนาน
ใช่
อ่ะ
จ้า
น้องสนใจปอกเองไหม รอสักครู่นะคะ
เก็บไว้
นี่ตอนนั้นซื้ออะไร1,000 บาทมั้งอันนี้มันเริ่มขายที่300 กว่าบาท400 บาทเนี่ยจำไม่ได้410มันต่อมันต่อไปต่อมาเหลือ350เข็นมาขายนี่อันเดียว พี่ทานได้ไหนครับ จ้ะกรอบแข็งมากไหม โอเคครับ ผมกินแข็งแบบผมกินแล้วไม่ได้ตัวรส
น่าจะเนื้อกำลังกิน
แข็งก็ อะไรครับ
ก้านยาว469 บาท อ๋อเอาเพียงเดียวก็ได้นะ แต่ก้านยาวอันนี้ไม่ใช่เนื้อหนึ่งนะเนื้อสอง ค้าบางทีมาตีหนึ่ง
เนี่ยชุดนี้ก็เนื้อสีเนี่ยดูเปลือกรู้แล้ว
อย่างบางทีเมื่อวานลงของ
ดีไหวนะ ได้
เมื่อวานเราลงทุเรียนเนาะ ตีหนึ่งลูกค้ายังมาขอซื้อทุเรียน
เอาไปครับ
เราก็ขาย คือถ้ามีเราก็ขายไง
เราลองได้สัก50 โลก่อนก็ได้
ลองดูก่อน หดแล้วมาแม่แหมวิ่งไม่ไกลลักแค่นี้ แล้วก็เราไปทำเอาได้ไปทำแบบไหนก็ได้กำไร
ผมจะบอกลูกค้าไงเพราะลูกค้าในพัทยาเยอะอยู่ ว่าลงอยู่ในเพจสังกะสีคนไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษ
อืม
ไปเราก็อย่าแท็ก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 
คุณจะได้ตามเพจน้องด้วย
ใช่
ผมมีตังค์ขายให้กี่เสียตังค์ก็ขายตรงนี้ดีกว่า
เนี่ยของพี่อ่ะไอ้เรื่องของเรื่องมีลูกค้าเขานี่เดี๋ยวพี่ให้ดู
อืมใช่
ไปดูของคนนี้ก็ได้นะ
และสุดท้ายนี้นะครับ
เขาเป็นลูกค้าพี่นี่
ขอฝากเพื่อนๆทุกคนกด
ใช่
subscribe กดติดตามช่อง Sang - Ka - Si ของผมไว้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวจะให้เขาดูว่าเนี่ยลูกค้า จ้ะ
ขอบคุณครับ
เรียกไม่ได้